ของชักพระคลองมอนและคลองบางกอกใหญ่
ครับ
นะครับ ซึ่งสามารถป้องกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
น้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขตตลิ่งชันได้นะครับ
เรามาเดินเที่ยว
ก็ฝากช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่าตลาดน้ำตลิ่งชันเราน้ำไม่ท่วมนะครับ
ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ มีทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ มีสินค้ามากมาย
ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับในเรื่องของกิจกรรม
ตรงนี้นะฮะมี ด้านหน้าที่เป็นด้านหน้าสุด
ตลาดน้ำตลิ่งชันเรามีกิจกรรม
หลังจากที่ประตูเข้าอยู่ด้านนี้
ประจำนะครับ
ทางเข้ามานะ
ในส่วนของดนตรีไทยนะครับตั้งแต่เวลา
ครับผม
9 นาฬิกาถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ
เราก็จะเดินเข้ามานะฮะรถจอดข้างนอกรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ร
เรามีดนตรีไทย
ถยนต์จะจอดอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
จากที่วัดตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ซึ่งเปิดบรรเลงทุก
ตอนนี้ก็จะเป็นโซนข้างในขายของมีลานเดิน
วันอาทิตย์นะครับ และวันนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับ Hair Wave นะครับสำหรับท่านที่ต้องการตัดผม
ทาง ขึ้นเดินมีสองทางนะ สองทาง
ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ
บริเวณภายในนะ
Hair Wave นะครับบริการตัดผมฟรีนะครับ
มีทางเข้าออกแล้วก็มีใต้ซุ้มทางเดินอีก
ในส่วนของวันเสาร์เราก็มีในเรื่องของตัดผมฟรีเช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้
ของโรงเรียนฝึกอาชีพวัดกาญจนสิงหา
สินค้ามากมายน้ำตาลสดเพชรบุรี
ในส่วนของเวทีดนตรีในสวนนะครับเราก็จะมีเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 16 นาฬิกา
ของกินมากมายส่วนมากเน้นเป็นของกินนะฮะของฝาก ของกินของฝากของใช้
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเริ่ม
นะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะเดิน
16 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ
ชมสินค้าไปเรื่อยนะครับ
18นาฬิกานะครับ
ของกินมากมาย
กิจกรรมของตลาดน้ำตลิ่งชันเราไม่เป็นกิจกรรมอีเวนต์นะครับไม่ใช่กิจกรรมการขายเฉพาะกิจนะครับเรา
นะฮะ ราคาถือว่า พอได้ไม่แพงเท่าไหร่นะ โลครึ่งโล60 บาทนะส้มโอก็มี
นะครับ ในส่วนของการแสดงนะครับ
นะฮะ
เราก็จะสลับกันวันเสาร์อาทิตย์ในเรื่องของโขนนะครับ
ก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้นักเรียนโรงเรียนอยู่
วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์
นะครับเราก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์
ส่วนเมื่อวานนะครับได้เริ่มไปแล้วนะครับในเรื่องวันเสาร์นะครับ
ก็มีคนเยอะเดินเยอะหน่อยวันนี้วัน
ก็เป็น1ใน 50 เขตนะครับที่มีการแสดงโขนนะครับ
อาทิตย์ที่ 18 นะฮะอันนี้ก็
ไปดูตามพื้นที่อื่นๆได้เลยนะครับ
มีเยอะ
การแสดงโขนหาชมยากนะครับ
แยะ
ท่านต้องไป
8 กันยานะครับ
หาชมตามที่เขาขายบัตรนะครับ แต่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันเรา
ของมีอันนี้ โรตีสายไหมอยุธยาชุดละ 50 บาทนะฮะน่าทานนะครับ
ให้ท่านชมฟรีนะครับชมฟรี
อันนี้ไอศครีมกะทิสดมะพร้าวอ่อน นะครับ มีเมี่ยงเป็นชุดนะฮะ เป็นคำสูตรโบราณนะครับ ชุดละ30 บาท ฝากแล้วนี่ก็น่ารักนะครับ เป็นสวน ฝากของเล่นนะฮะน่ารัก
นะครับ ก็ขอเชิญนะครับในส่วนของตัดผมนะครับ
ชอบน่ารัก
ก็มาจองคิวกันได้นะครับ
น่ารักน่ารักครับ
ตอนนี้นะครับมาจองคิวกันได้นะครับ ในส่วนของตัดผมนะครับ
ของกินของฝาก ต้มนะถุงละ 100ถุงละ 100
ในส่วนของห้องน้ำนะครับ เราจะอยู่ภายในสำนักงานเขตนะครับสำหรับท่านที่จะใช้บริการในโป๊ะแพรก็ขึ้นมาขวามือนะครับแล้วก็ครับ
ของกินของฝาก หมูกุนเชียง หมูยอ หมูหยองครับ ข้าวแกง
แล้วก็ในส่วนของที่จอดรถนะครับท่านสามารถจอดรถได้ภายในสำนักงานเขตจอดรถได้ทางรถไฟ
โบราณนะครับตลาดน้ำตลิ่งชันเลยนะครับ คนเยอะนะครับกลางวันตอนนี้ยังช่วงนี้ประมาณ 10 โมงกว่าคนกำลังทยอยเข้ามา
ที่นี่เราให้สิทธิ์ท่านให้บริการนะครับท่าน ให้อยู่ได้ต่อตลาดน้ำตลิ่งชันของเรา
ถ้าเป็นช่วง สายๆเที่ยงคนจะเยอะมากครับ
ครับถ้าเรา ห้องน้ำเราก็ไม่เยอะนะครับ
จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด
เราอยากให้ทุกท่านมาท่องเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันและมีความสุขนะครับ
นักขัตฤกษ์ทั่วไปนะครับ กะหรี่ปั๊บ ชิ้นละ10 บาท คนเริ่มเข้ามาทยอยเข้ามากันมากมายเลยครับตอนนี้ ชิ้นละ10 บาทกะหรี่ปั๊บนะฮะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในอีกกว้างมีสถานที่อีกกว้างอีกมากมายนะครับไปจับจ่ายอันนี้สมัยเด็กๆคิดถึงอยู่ขนมโก ขนมโอขนมไผ่บ้านเราฮะ ขนมคอเป็ดตอนเด็กๆชอบทานมากเลยผมพวกนี้ครับ ของกินของฝาก
แข็งนะไปกินให้ตรงเรือ
มีเรืออ๋อ
ไอ้ที่ว่าตรงท่าเรือที่มันมีขนมหวานตรงเรือ
อ๋อได้เดี๋ยวไปกินนมเหลือนมหวานเรืออันนี้กระป๋องเบียร์นะฮะผลงานจากเป็นรถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กฝีมือจากกระป๋องทำจากกระป๋องเบียร์นะชิ้นละ90 บาทโอ้น่ารัก เป็นของฝากของขวัญนะ โอ้น่ารักจริงที่นี่90 บาทถ้าเป็นอันใหญ่นี่กระป๋องเบียร์ตุ๊กตุ๊กใหญ่ ทีละ250 บาทโอ้น่ารักจริง โอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเป็นโค้งเป็นตะไปฝีมือจริงครับไม่แพงนะเพราะว่าเทียบกับฝีมือแล้วโอเคใช้ได้เลยครับ อันนี้คืออะไร โอ้โหของฝาก อันนี้ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้นี่ใหญ่ๆสวยๆงามๆนะครับ ชื่อร้านอะไรมีไหม ไม่มีชื่อร้านนะฮะแต่ว่าอยู่กลางซอยเลยครับเข้ามานิดเดียวก็จะเจอแล้ว นี่กำลังนั่ง handmade อยู่เลยเนี่ย ทำกันสดๆเลยครับ handmade กันสดๆเลย น่ารักจัง <laughs> ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มี นะฮะ อันนี้คืออะไรโอ้น่ารักจังฝั่งซ้ายมือนี่ ตุ๊กตากระดาษประดิษฐ์นี่ตุ๊กตากระดาษประดิษฐ์ ทำจากตุ๊กตานะ ทำจากกระดาษประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่เหมือนกระดาษเลยนะเหมือนจะ น่ารักครับ ไม่น่าเชื่อว่าทำจากกระดาษ ฝีมือก็ราคาก็ประมาณนี้ตัวใหญ่ก็250แต่ตัวเล็กก็150 บาทนะ น่ารักครับ โอเคเราดูด้านนี้บ้างอะไรเอ่ย อ๋อเป็น ภาพกระดาษ เป็นโปสการ์ดอยู่ที่นี่ครับ ขายโปสการ์ดของฝากของ นักท่องเที่ยว ของที่ประเทศไทย อันนี้ก็ปลา กุ้งทอดใบชะพูปลาทอดไข่ เราจะเดินหน้ากันต่อไปครับ เดี๋ยวไปโซนข้างในครับข้างในอีกเยอะอีกสถานที่ท่องเที่ยวมีให้ตังเตรียมเงินมาอย่างเดียวครับของกินของฝากเยอะแยะครับ เสื้อผ้าสวยงามนี่ฮะ น้ำอ้อยน้ำสด น้ำอ้อยพาสเจอร์ไรซ์แก้วละ30-40 บาทน้ำอ้อยแท้ๆตอนนี้ก็เป็นขนมเค้กขนมปัง มี ขนมเบื้องนะครับหนึ่งชุดชุดละ30 บาทน่าทานของโบราณ นี่ก็ชิ้นละ10 บาทกล่องละ30จ้ะกินน่าทานจังโอ้โห สวยงามมาก ชิ้นละ10 บาท นี่ชุดละ30 บาทแผ่นใหญ่แผ่นละ30 บาทจะมีหน้าหลายหน้าหลายไส้ครับ ขนมเบื้องหวานแม่เปียกนะตลาดน้ำตลิ่งชัน ตลาดน้ำตลิ่งชันโอเคน่ารักน่าเดียว น่ากินน่าทานครับ อันนี้เป็นนี้จะเป็นโซน จัดกิจกรรมเวลามีงานมีวงดนตรีก็อยู่ด้านขวามือนู่นนะ มีวงดนตรีบางวันนี้ยังไม่มาตอนเช้าสายๆก็จะมี ตอนนี้ก็เปิดเพลงรอแล้วก็เป็น โซนนั่งถ่ายรูปนะตอนนี้ก็จะเป็นซุ้ม เนี่ยที่ทางเดิน มีมุมจัดถ่ายรูปให้สวยงามนะครับ สวยงามสวยงามมาก มุมถ่ายรูปนี่นะเป็นมุม สวยงาม มีเรือมีรถ นะฮะ แล้วเรา เข้าไปในต่อกันไป เอาวันนี้วันที่18ลอตเตอรี่เพิ่งออกไปแต่วันนี้มาแล้ว หวยมาแล้ว ผมสึกขวัญใจมหาชน ความหวังของคน มาแล้วขายดี สำนักงาน ไม่รับเงินสดเป๋าตังค์นะฮะไปขายต่อได้80 บาทเหมือนกันอ๋อ มาแต่หัวค่ำเลยนะ ความหวังของคน อยากรวยนะเอาละครับ รอดูกันต่อไส้กรอก
นั่นเลิกกันกับเธอ
นั่นนะครับ
สองเรา
นั่น ได้บอ
ก็ได้
เข้ามาแล้วก็ โอ้โห
แต่ว่าฉันนั้นยัง
แม่ค้านะครับ
เฝ้าเลิกกันแม่
ขาย
เฝ้าขาลอ
นี่ผู้สาวเขาล็อกครับ
อยากเป็นผู้สาว
สุดยอดครับสุดยอดครับ ขนมเบื้องนะแม่ค้าขนมเบื้อง
ขอบคุณค่ะร้อนใหม่
ออกลีลา แม่ค้าขนมเบื้องครับสุดยอดเลยครับ
ร้อนใหม่นะนี่เลยจ้าอร่อยอร่อย
โอ้โห
มาแล้วเด้อจ้า ไอแอมพลาแม่ค้าคนงาม เรื่องเชื่อหรือน้ำแม่ค้าตลาดน้ำตลิ่งชัน
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เอ่ยชื่อรู้จักใครเห็นรุ่งรักบอกนำเออวัน ขนมเบื้องยวนฉันขอรับประกันอร่อยถึงใจมาเด้อเด้อจ้า
ครับตามนี้เลยครับ
ช่วยกันอุดหนุน
ขนมม่วงเยือนสูตรโบราณ
คุณแวะมาคำจุนหัวใจ
สูตรญาติ
เชิญซื้อเลือกหาหลากหลายสินค้าแวะชมกันไป โดนใจอุดหนุนกันได้ไม่ลืมพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขนมเบื้องยวนสดสดร้อนร้อน มาก่อนชิมก่อนลองแวะมาอุดหนุน เคยออกรายการครัวคุณต้อยเจือจน ซาบซึ้งใจอบอุ่นกราบขอบพระคุณลูกค้าทุก
ตรงนี้โอ้ตรงนี้ไม่ซื้อไม่ได้ละต้องซื้อ
ขอบคุณเด้อจ้า
จ้าต้องจัด
จากใจพลาแม่ค้าคนสวย ทุกท่านมาช่วยขอให้ร่ำรวยและสุขล้น
จ้า
ให้ท่านละโชคดีโรคภัยไม่มีอย่าเจ็บอย่าจน
งั้น
ถูกหวยกันท่วมท้นร่ำรวยทุกคนเดินทางปลอดภัย
สาธุครับ
ถูกหวยกันท่วมท้นร่ำรวยทุกคน เดินทางปลอด
อ้าวอย่างงี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ต้องจัดให้หนึ่งชุดครับ
นี่ หนึ่งชุดหนึ่งชุด
ร้อนๆหนึ่งจ้าเนี่ยอันนี้เป็นไส้อะไรมั่งจ้ามีไส้อะไรมั่งจ้า
เอาจ้า ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
เขาเรียกไส้อะไรมั่งจ้านี่
มีสองแบบค่ะมีแบบกรอบกับแบบนุ่มค่ะมีสองแบบ
หรือมันรวม อันแผ่นที่ขึ้นมาสดๆร้อนๆนี่นะจ้าอะไรกัน
สดร้อน
ครับผม
มาก่อนชิมก่อน ไม่มีค่ะ
นี่
เอาต่อแป้งอีกหนึ่งค่ะลูก
ครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
กรอบหนึ่งเอากรอบหนึ่งลูก
ขนมเบื้องยวนนะครับ สูตรย่าทวด จัดหนึ่งชุดเท่าไหร่จ้า
50จ้า
จะ50 บาทโอ้
เอากรอบอีกหนึ่งให้พี่เขาลูก
เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวสักครู่นะกำลัง
อุ้ยเปลี่ยนไม่ทัน
วักหนังยากกลางเหลือเกินโอเค
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
50 บาทไทย
ของพี่สาวแบงค์
ครับ
ลูกสาวแบงค์50ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
50 บาทครับตลาดน้ำตลิ่งชันจัดมาแล้วหนึ่งชุด
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
สาธุ
ด้วยความปรารถนาดีของร้านขนมเบื้องยวนค่ะ
จ้ะเราต้องตลิ่งชันครับ
เอานุ่มด้วยลูกเอานุ่มด้วย
ลูกค้านะครับตามเป็นแถวเลย
อยากมีติดห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
มีความสุขจังไหมค้าครับ
ช้ำกล้ำกลืนต้องยอมคืนเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ครับ เราเดินกันต่อนะครับ
ไม่คิดแย่งแฟนใคร
นี่ลีลาเขาแน่นอนครับ ไปดูกันครับตอนนี้มีอะไรบ้าง ทองม้วนสด ตัวแป๊บ25 บาทนะฮะ ครับมีมาที่นี่ได้แต่ความสุขกลับไปเลยนะครับ มีแต่ของกินของอร่อยของติดไม้ติดมือติดฝากนะ72 ขีด ของ จ้ะ ไปโซนน้ำด้านในกันบ้างของกิน ของหวานนะ15 บาท3ถ้วย40เยอะแยะเลยครับ เต้าหู้10 เต้าหู้ทอดนะฮะ เสื้อผ้ามวยไทย ถ้ามีโอกาสแล้วผ่านไปผ่านมานะครับตลิ่งชันนะครับตลาดน้ำตลิ่งชันอยู่แขวงบางละมาดเนี่ยครับติด จะไม่ไกล จาก พยาศาสตร์ จะไม่ไกลจาก สถานีรถไฟมากมายนะ ข้างจะให้ดูตัวนี้มันเป็น บริเวณด้านหน้าเห็นหลังจากเนี่ยขึ้นไปบนนี้มันจะเป็นรางรถไฟนะครับรางรถไฟซึ่งจะขึ้นจาก ซึ่งไฟ ที่เห็นแล้วอยู่ด้านหน้านี่เป็นรางรถไฟนะครับ หลังตลาดนี้รถไฟจะวิ่งผ่านวันหลายรอบไปก็ รถไฟธนบุรี จาก เขาเรียกรถไฟสถานีรถไฟธนบุรีต้นทาง เพื่อที่จะไป จังหวัดกาญจนบุรีการ ไปนครปฐมไป สายใกล้อะสายใต้ก็ทางอีกสายหนึ่งสาย สวน หลังสวนชุมพรเส้นนี้นะครับ อันนี้เราจะมาดู ตลาดน้ำตลิ่งชันมีการดนตรีบรรเลงเพลงไทยเดิมนะครับจากคน ผู้สูงอายุนะฮะ น่าฟังมานะฮะ จากชมรมผู้สูงอายุนะครับ เครื่องไทยเดิมเครื่องสายเครื่องเส้น นะฮะคนแก่มา คนมีอายุก็ถือว่าเป็นแรง สร้างสุขสร้างสรรค์ให้กับ นักท่องเที่ยวนะฮะ ตอนนั้นเราก็ทนไม่ไหว เราต้องทำบุญก็เข้าไป ร่วมทำบุญเพื่อ ชีตาพิวัตร ขอมีอายุ ให้ความสุขกับ เพราะมากเลยครับดนตรีบรรเลงเครื่องสายเครื่อง ครับ เราจะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดินทางต่อกันดีกว่าครับ ถ้าโซนนี้ก็เป็น โซนตลาดน้ำนะทางนี้จะเป็นด้านบริเวณ ซุ้มอาหารที่เป็นขึ้นไปบนเรือ เป็นเรือแพเป็นคล้ายๆบนโป๊ะแพนะจะมีอาหารและต่าง กินได้มากมายนะที่ดังที่สุดคือตอนนี้ก็หมูสะเต๊ะ สั่งแล้วไปนั่งกินบนเรือได้เลย อันนี้ มีขนมหวานขนมโบราณยำปลาดุกฟู ที่ดังเลยนะ ไปทางนี้นะ อันนี้จะเป็นโซนนั่งครับ ทานอาหารชิวๆแล้วก็นั่งดูเรือบรรยากาศเรือมันเป็นโป๊ะต่อกันนะหลายยาวเลยครับ เอาที่คนจะมากคนที่ไปดังคือ หมูสะเต๊ะหมูย่างนะ ตรงนี้เป็นโซนเรือนะสำหรับพานักท่องเที่ยวเที่ยวนะฮะ ล่องเรือตามคลองไปเรื่อยไกลฮะ ไกลมากเป็นชั่วโมงฮะ เดี๋ยวออกไปตรงนอกกันดีกว่า ลูกค้าเริ่มเข้าเยอะเลยครับ กุ้งเผาหอยเผา ทะเลเผามะ นี่ก็เป็นเรือ แม่ค้าริมคลองนะฮะ หมูสะเต๊ะก็จะมีชื่อนะที่นี่ครับแล้วก็ปลาเผา นักท่องเที่ยวก็นิยมมานั่งทานชมบรรยากาศตอนเย็น
เสาร์ส่วนมากหนูจะขายวันอาทิตย์ วันเสาร์คือหนูทำงาน
เราออกมาโซน ด้านนี้มั่ง ตอนนี้บริการตัดผมฟรีทุกวันอาทิตย์ นี่ศาลเจ้าพ่อ ที่มีนับถือบูชาเจ้าพ่อ ปู่ฤาษีตาไฟนะ สาธุ ตอนนี้ก็ ให้อาหารปลาก็ซื้ออาหารปลานี่ก็ลงแม่น้ำนั่นเลยครับเดี๋ยวเราจะเดินไปอีก ด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าอีก
อันนี้เงินสดจ้ะ
มีกรอบ35 3 กล่อง100ส่วนนี้ก็โซนสั่งอาหารแล้วมานั่งทานได้ครับบนบกไม่ใช่บนแพนะฮะ ที่ ไฮไลท์อย่างกาแฟร้านนี้ดังมากผมบอกมาถ้าใครกินกาแฟนมร้านนี้เขาขายมาก กาแฟนมร้านนู้นนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าก่อนแล้วก็ มีชื่อเสียงละ กาแฟร้านนี้อร่อยว่างั้น ก๋วยจั๊บ โชคดีครับมีรถไฟมาพอดีครับตอนนี้ รถไฟกำลังมาพอดีเลย เลยรถไฟ มาลงไปดูไม่ทัน กาแฟร้านนี้นะ กาแฟ25ชานม20ชาเขียว20นมเย็นราคาไม่แพงนะครับนี่แต่ว่า ขายดีมาก พ่อค้าพูดเพราะวันนั้นมาซื้อเมื่อที่แล้วมาซื้ออยู่นี่ น้ำต้องมีเรือ น่ารักครับ เรือแม่ค้าขาย เป็นของฝากของฝันได้ดีมากเลยครับ ขนมถ้วยทำกันสดๆเลยครับ ไปเดินชมนี้อ่ะ ได้กินอะไรยัง
กินเนี่ยกินไอ้ขนมอะไรใช่ไหม ไอ้เนี่ยขนมตรงเรือเนี่ย
เรืออร่อยลอดช่องกัน
ช่อง
นี่ ครับผม
เนี่ยน้องไม้ใครเขากินเนี่ย
โอเคโอ้คนกินมากมายฮะขนมลอดช่องอร่อย อร่อยเคยมากินประจำแฟนก็มาทานประจำ สนใจ ขนมโบราณนะ
ขนมโบราณ
ช่องโบราณ เอามากินถ้วยแต่ว่าไม่น้ำแข็งไม่ได้ใส่ใช่ป่ะ
ใส่ดิถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยอย่างเงี้ย
ใส่นิดเดียวโอ้โหเรากินไม่ได้น้ำแข็งด้วย
พี่กินไม่ได้นะ มันต้องใส่น้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็งเอาน้ำแข็งนะเป็น ของแท้เลยนะแม่ค้าเรือ
ซื้อไปกินบ้าน
จะไปกินบ้านก็ได้เอา
เอาไหมเอาไหมน้องจะซื้อให้
ไปบริการอีกตรงนี้
เอาไหมเอาช่องอย่างนี้อ่ะ
อารมณ์มิตรอะไรก็ได้
เอาอย่างนี้หรือเอาแบบนี้
อย่างนี้ป่ะ
เราไม่อย่างเงี้ยเหรอ
ลมมิตรลมญาตินะเอา
เอ้ย
นักท่องเที่ยวก็มา เดินไปดูข้างในอีกหน่อยตรงนี้ ของฝากของฝันของฝาก น่ารักน่ารักนะครับ อันนี้เป็นไม้ ตุกๆเป็นไม้นะราคา120 บาท80 บาทลำน้อย อันนี้ปล่อยปลา ตรงนี้ นี่ครับคือ อ๋อเราอยู่ใต้รางรถไฟนี่เองเนี่ยข้างบนหัวเอ๊ะตะกี้รถไฟวิ่งไงคือวิ่งบนหัวเรานี่เอง แต่คือสะพานเหล็ก ที่จะข้ามไปฝั่งนู้นเพราะตรงนี้เป็นคลองเขาเรียกคลองทักพระ คลองทักพระที่นี่นะ รถไฟก็วิ่งไปบนนี้รถไฟก็วิ่งบนศีรษะเราเองตะกี้นี่ ไม่ทันดูมาถ่ายตรงนี้ไม่ทันจะสวยมาก ตอนนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะสำหรับนักท่องเที่ยว ประวัตินะฮะตลาดน้ำตลิ่งชันก่อตั้งเมื่อปี 2530 โดยนายประชุมเจริญลาภผู้อำนวยการ ตลิ่งชันนะ มีทั้ง เยอะแยะมากมายนะฮะ อ่านไม่ทันกัน ไม่ควรพลาดในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติของท้องถิ่นชื่อว่าตลิ่งชันทัวร์ ท่องเที่ยวจะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและวิถีผูกพันสายน้ำนับวันจะหาดูยากในกรุงเทพมหานครตลาดน้ำตลิ่งชันเปิดบริการ วันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะฮะตามนี้เลยอันนี้เรือกำลังจะออกละ พานักท่องเที่ยวชม วิถีชีวิต ของคน เดินทางนะจำนวนประมาณได้30 คนต่อหนึ่งเที่ยว ตอนนี้กำลังจะเดินทางแล้วนะครับนี่ครับ เรือหางยาวตอนเด็กๆโอ้ชอบช่างจังเวลาไป เที่ยวหาญาติผู้ใหญ่ทางต่างจังหวัด นั่งเรือไปสมัยก่อนมันไม่มีรถนะฮะ โอ้สวยงามมาก30 คนน่าจะเกิน30แล้วมั้งเนี่ย สวยจัง เป็นมากเป็นนักเที่ยวต่างจังหวัดต่างชาติก็มีนะ นี่คือเรือเครื่องยนต์ยังใหญ่ โอ้โหเครื่อง10 ล้อได้ไหมครับเนี่ย โอ้โห ใหญ่มโหฬาร
รถไฟ
เมื่อกี้รถไฟวิ่งบนหัวเรา โอ้โห มาเทียบท่าอีกลำละเรือมาอีกลำละเทียบท่า มาส่งกลับวันนี้ถ้า3 คนนี้จะเป็นรอบเหมานักท่องเที่ยวต่างชาติทางนี้เป็นรอบทั่วไป ใหญ่มาก โอ้ทำงานมา ตัว เทียบท่าละนี่ลำนี้มาเทียบท่าใหม่ อ๋อมาส่ง มาส่งผู้โดยสารนะครับ เอาละมาส่งผู้โดยสารลงมาแล้ว โอเค ครับผม ขออนุญาตจบรายงานการท่องเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม แต่เราจะเดินทางกันกลับกันต่อ ครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับสาธุสาธุ